ในกรณีที่ไม่เห็นอริยสัจนั้นยังมีผลทำให้ สัตว์เกิดมาในมัชฌิมชนบทมีน้อย สัตว์มีปัญญาจักขุมีน้อย สัตว์ไม่เสพของเมามีน้อย สัตว์เกิดเป็นสัตว์บกมีน้อย สัตว์น้ำมาก สัตว์เอื้อเฟื้อมารดามีน้อย สัตว์เอื้อเฟื้อบิดามีน้อย สัตว์เอื้อเฟื้อสมณะมีน้อย สัตว์เอื้อเฟื้อพราหมณ์มีน้อย สัตว์อ่อนน้อมถ่อมตนมีน้อย นอกจากนี้พระองค์ยังได้ทรงแสดงภาวะแห่งสัตว์ที่ไม่พึงปรารถนาอีกมากอย่างตามที่เรารู้กันอยู่ เช่น สัตว์ที่ไม่ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบทเป็นต้น ผู้รวบรวมเห็นว่ามากเกินความจำเป็น จึงไม่นำมาใส่ไว้ในที่นี้ ความมืดบอดของโลกมีตลอดเวลาที่พระตถาคตไม่เกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงใด ที่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มี ตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีอยู่แต่ความมืด เป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด กลางคืนกลางวันก็ยังไม่ปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏ ฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อน ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าในกาลใด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้น ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมี ในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้นกลางคืน กลางวันย่อมปรากฏ เดือนหรือกึ่งเดือนย่อมปรากฏ ฤดูหรือปีย่อมปรากฏ นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น ตลอดกาลเพียงใดที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวง ความส่องสว่างอันใหญ่หลวงก็ยังไม่มี ตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีอยู่แต่ความมืด เป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด การบอก การแสดง การบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนกแจกแจง การกระทำให้เข้าใจได้ง่าย ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ก็ยังไม่มีก่อน ภิกษุทั้งหลาย แต่ว่าในกาลใดแลตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ บังเกิดขึ้นในโลกในกาลนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงย่อมมีในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอดลำดับนั้นย่อมมีการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ซึ่งอริยสัจทั้งสี่อย่างไรเล่าคือซึ่งทุกขอริยสัจทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้เถิดอริยสัจสี่เป็นสิ่งที่คงที่ไม่รู้จักเปลี่ยนตัว ภิกษุทั้งหลายมีของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่น ของสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า ของสี่อย่างนั้นคือ ความรู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ทั้งสี่อย่างนั้นเป็นของคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่นดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นของสี่อย่างซึ่งคงที่ไม่เปลี่ยนจากความคงที่ไม่ไปสู่ความมีความเป็นโดยประการอื่น ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด